ตัวนี้เป็น iPhone X นะครับ อาการก็คือ Face ID ใช้งานไม่ได้นะครับ ขึ้นเป็นFace ID ไม่พร้อมใช้งานเพราะลูกค้าไปเปลี่ยนตัวชุดแพรลำโพง ซึ่งข้างบนนี้จะมี เกี่ยวกับข้อมูล ใน Face ID ในตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือช่างจะเรียกว่าเป็น Face ID แหละครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็อันดับแรกเลยผมจะ test ตัว DOS ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว P1000 Pro นะครับ มันสามารถเช็คเรื่องของ ตัว DOS ซึ่งเสียบ่อยนะครับ โดนน้ำโดนอะไรมาจะเสีย บางทีตัว Face ID ชุดบนไม่เสียนะครับ วิธีการใช้งานก็เข้าไปแล้วกดเช็คดู ถ้าใช้ได้เนี่ยครับ แสดงว่าเนี่ยเป็นข่าวดีนะ เพราะหนึ่งก็คือตัวเดฟ กล้องหน้าคู่ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะทำให้สแกนได้เหมือนเดิมก็น่าจะง่ายครับ ตัวนี้เก็บไว้ครับไม่เสียนะครับ แต่ถ้า read ไม่เจอก็จะเสียนะครับ อันนี้ไม่เสีย ก็ขั้นตอนการทำงานต่อไป ผมจะทำการย้ายแพรซึ่งแพรตัวนี้ที่ลูกค้าเปลี่ยนมา จะเอา ตัวเม็ดกระจกตัว ที่ติดคู่กันมานะครับ เปลี่ยนนะครับ ก็ย้ายเม็ดนี้มาใส่นะ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อันนี้ก็จะยกนะครับ ใช้ไฟไม่แรงนะครับ ประมาณแค่180ถ้าเป็น hot air ธรรมดาก็ประมาณสัก100 230นี่เป่าเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย เพราะว่าเราใช้ความร้อนไม่แรงไม่สูงนะครับ เป่าเข้าไป ปริซึมไอตัว IC ตัวนี้ผมจะยกทิ้งเลยนะครับ เพราะหนึ่งมันเป็นแพรที่ เม็ดไม่ตรงนะครับ เป่าเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย แล้วแตะๆถ้ามันขยับได้ก็ค่อยยกนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ความร้อนแค่นี้ แพรไม่บวมนะครับ เป่าเข้าไปตรงๆเลย เจอบ่อยเจอเยอะมากนะครับแพรนี้เสียครับ iPhone X ขึ้นไปตกน้ำแล้วจะชอบเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกออกแค่นี้เอง ให้มันโดนความร้อนน้อยที่สุด ประมาณนี้ครับ อันนี้ครับก็ เป่าเข้าไปเหมือนกัน จนกว่ามันจะขึ้นแค่นั้นครับ เป่าเข้าไปตรงๆแบบนี้เลย แต่ถ้าตัวนี้ได้ใช้อยู่ผมจะเป่าข้างล่างแล้วกันเพราะแพรเส้นนี้ไม่ใช้แล้ว ถ้าไม่ออกก็อย่าไปฝืนงัดนะครับ จนกว่าตะกั่วมันร้อนหลอมละลายได้แล้วมันก็จะยกออกได้เลย นะครับก็ออกได้แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะเอาไปวางก็ลองพลิกดูก่อนว่ามีอะไรสกปรกไหมเพราะคราบน้ำนั้นโดนตรงส่วนนี้ ไม่มีคราบสกปรกอะไรก็เอาไปวางเลย นี่แค่นี้ครับเนี่ยวางได้แล้ว มือนิ่งนิดนึงนะครับเป่าล็อกเอาเพราะว่า แล้วแต่ครับ ผมจะใช้เป็น จับเนี่ยล็อกไว้เลยแบบนี้เนี่ยครับ ลองเอาแพรมาประกอบดูนะครับตัวนี้ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าดอทข้างล่างตัวปีซึมไม่เสียถ้าไอตัวข้างล่างเสียนี่ โอ้งานใหญ่ครับ บอกเลยว่างานอย่างหยาบนะครับ ก็หลังจากที่ ประกอบแล้วก็ลองมาเทสดูนะครับ นะฮะสแกนได้นะครับ ถือว่าโชคดีนะครับที่ โอ้ยทรงยากแท้ ถือว่าโชคดีที่ ชุดแพรดอดล่างไม่เสียนะครับถ้าแพรดอดล่างเสียนี่โอ้โหงานยากนะครับ อันนี้ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยน ย้าย Face ID นะครับเนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจซ่อม iPhone กับช่างคิมล็อกตัวนี้ซ่อมอาการ iPhone X สแกนหน้าไม่ได้โดนน้ำมานะครับ แล้วแต่จุดแล้วแต่ว่าจะเสียตรงส่วนไหนสอบถามราคาได้นะครับโทร 0878688998 สวัสดีครับ